มาแล้วงานบ้านและสวน midyear 2023 ที่แม่เกดรอคอย งานแฟร์ที่จุดประกายไอเดียในการแต่งบ้านและสวน ยกขบวนสินค้าแต่งบ้าน แต่งสวนและงานดีไซน์เก๋ๆมาให้ช็อปกว่า 2,000 บูธไปตามแม่เกดมาชมไฮไลท์ของงานกัน จุดแรกก็พามาชมจุดโปรดของบ้านเราก่อนเลย บ้านและสวน Pet Village เป็นพื้นที่สำหรับเอาใจคนรักสัตว์สุดๆ มีบ้านน้องหมาน้องแมวน่ารักทั้งนั้นเลย ในบริเวณงานก็จะมีอุปกรณ์น้องหมาน้องแมวให้ช้อปปิ้งกันด้วยล่ะค่ะมาต่อกันที่บ้านและสวน Home Village Spark โซนนี้จะพามาดูแรงบันดาลใจในการต่อยอดกิจกรรม ที่คุณหลงใหลให้กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ความสุขในชีวิต กับเรื่องราวของ 8 คนที่โดน spark ในแวดวงต่างๆ ทั้งดนตรีศิลปะงานคราฟต์ทำอาหาร การเกษตรและสัตว์เลี้ยงแต่กิจกรรมวันนี้ที่โดนใจเด็กๆ มากต้องห้องศิลปะของพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกเลยค่ะเพราะเขามีกิจกรรมสนุกๆ ให้ลูกๆ ได้สร้างสรรค์จินตนาการผ่านงานศิลปะเก็บไว้นั่นเองค่ะ มาเปลี่ยนโหมดกับโซนเอาใจคนรักคาเฟ่กันบ้าง ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ และมีคาเฟ่จากหนังสือร้อยเบสดีไซน์คาเฟ่มาออกร้าน คอหนังสือแบบแม่เกดชอบสุดๆไปเลยค่ะ มาต่อที่โซนนี้ค่ะ แค่ชื่อก็โดนใจแม่เกดแล้ว โซนกินดีอยู่ดี Kitchen Space รวบรวมร้านอาหารตั้งแต่ของคาวยันของหวานมาไว้ที่นี่เลย อันนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะ ยังมีอีกหลายโซนเลย บอกเลยว่างานนี้เปิดโลกใหม่ที่สนุกและไอเดียเจ๋งมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาดูด้วยตาตนเองเลยค่ะ งานบ้านและสวนแฟร์ midyear 2023 จัดตั้งแต่วันที่ 4-13 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนาฮ98-104 นะคะ